นางจารีพรหมเกิด พัฒนาการอำเภอนบพิตำ ลงพื้นที่ตำบลนบพิตำ อำเภอนบพิตำ จังหวัดนครศรีธรรมราช เพื่อมอบหนังสืออนุมัติการขอลดหรืองดเบี้ยปรับ รวมถึงแจ้งกำหนดวัน มาตรการ และเงื่อนไขการชำระเงินยืม แก่ลูกหนี้กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอนบพิตำ โดยปัจจุบันมีผู้กู้ยืมที่มีปัญหาในการชำระเงินคืนจำนวน ห้า กลุ่ม ซึ่งทางสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอนบพิตำ ได้เน้นย้ำให้ทำการชำระเงินกู้ทั้งหมดภายในวันที่กำหนด ก่อนที่จะดำเนินการตามมาตรการในขั้นตอนต่อไป